สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายดวน สิมาเว้า เรื่องดอน ผีแม่ลูกอ่อนให้ฟังพี่น้องดอนนี่ล่ะนี่แต่กี้ทางเส้นนี้พี่น้อง ทางมาแต่บ้านเด้แต่มันเป็นทางดินทราย บ่ได้ทางลาดยางแบบนี้ ทางมาหน้ายายดวน นี่ล่ะ มาเส้นนี่ก็สิแว่มานี่พี่น้อง แว่เข้ามา แว่มาพี่น้องมาแต่บ้านก็สิแว่เข้ามาเส้น มองมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ เป็นทางเก่าเด้ทางไปนา แต่กี้ มันสิมีกกหมากเหลี่ยมพี่น้องพี่น้องก็สิรู้อยู่ตั่วต้นหมากเหลี่ยมแหม ต้นหมากเหลี่ยมนี่คนซาคนลือขนาดพี่น้อง ผีหลอกดี ดีพี่น้องบักเหลี่ยมต้นบักเหลี่ยมกกนี่นี่ล่ะก็อยู่หม้องนี่ล่ะพี่น้องนี่ อยู่หนทางนี่ล่ะนี่นี่นี่ติดกับกกจิกนี่ล่ะนี่นี่ล่ะตออยู่หม้องนี้แต่กี้เนาะแต่ว่าตัดออกแล้ว เว้าเก่าเป็นใหม่เนาะพี่น้องเนาะเว้าแต่สมัยยายดวนเป็นเด็กน้อยพู้นยายดวนเห็นยายดวนพ้อเอามาเว้าสู่ฟัง ก็สิมีอุ่มเสี้ยวพี่น้องนี่ล่ะอุ่มเสี้ยวอยู่นี่ล่ะเป็นโพรงเดะ เป็นป่าบ่ได้แต่กี้หม้องเป็นแปลนนี่ ในดอนนี่ล่ะนี่แต่กี้ เป็นป่าเบิดนี่นี่ นี่หม้องเพิ่นปลูกมันนี่ป่าเบิดมืดเบิด อุ่มเสี้ยวยามมานาพี่น้องเอ้ยยายดวนย้านย้าน ย้านผีหลอก ก็หลอกคักหลอกแน่พี่น้อง ยายดวนอายุเก้าปีสิบปีนี่ล่ะ มานานำอีแม่เนาะ คันมาฮอดกกเหลี่ยมนี่พี่น้องสิงตาน้อยเบิ่งโลดเดะ ทั้งสั่นทั้งสิงตาน้อยเบิ่งย้าน แล้วก็สิมีอุ่มเสี้ยวโพงเสี้ยวอยู่ใกล้กกเหลี่ยมนั่นล่ะ มื้อนั้น <coughs> อีแม่พามา มาแต่นาสิมาบ้านนั่นล่ะเลยมาเอาฟืน มาเอาฟืนอยู่ห่มเสี้ยวนั่นล่ะอยู่อั่นอุ่มเสี้ยวนั่นอยู่ใกล้กกเหลี่ยมนั่น เสียงเสียงกล่อมลูกแหม เสียงคนกล่อมลูก เอเอเอ เอเออยู่จั่งซี้แหม แล้วลูกเด็กน้อยก็ไห้เสียงเด็กน้อยล่ะ เสียงเด็กน้อยไห้เด็กน้อยแรกเกิดนี่ล่ะ ไห้บัดนี้ยายดวนเลยว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ถามแม่อีแม่เสียงเด็กน้อยไห้เดะว่า อีแม่ก็ตั๋วลูกเดะแท้อีแม่รู้แล้ว เขามาเอาฟืนคือเรานี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบอกข้อยบอกยายดวนนั่นแหมบอกลูก ก็แล้วไปก็ฟ้าวหักฟืนเป็นท่อนเป็นท่อนไม้จิกเนาะไม้จิกมันมันแห้งมันก็หักง่ายบ่ล่ะ เฮ็ดเป็นมัดเฮ็ดเป็นมัดเป็นโคนแล้วก็หาบใส่ไม้คาน ก็เมือบ้าน บัดนี้เพิ่นไปพ้อหมู่เพิ่น เสี่ยวเพิ่นนั่นล่ะนาใกล้ใกล้กันเพิ่นเลยว่า กูไปเอาฟืนมาเฮ้ยเพิ่นว่า อีดวนน่ะโอ้ยเสียงเด็กน้อยไห้แหมแล้วเสียงเสียงกล่อมพร้อมเดะเสียงแม่มันกล่อม เสี่ยวเพิ่นเลยว่าเอ้ยกูก็พ้อพ่อกูก็พ้อคือกันเพิ่นว่า กูก็พ้อคือกันกูพ้อคือมึงนี่ล่ะเพิ่นว่า กูก็แล่นคือกันเพิ่นว่า กูบ่ได้ฮอดฟืนเพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้กันฟัง ทีนี้ ยายดวนก็ฟังเดะ ยายดวนก็เลยว่ายายดวนรู้จักความแล้วเนาะ ว่าผีหลอกหลอกแน่นอน ยามมาหน้ายามมื้อเช้าอีแม่หาบติบข้าวนำก้นอีแม่จั่งซี้โอ้ย ตานี่สิเสียงเบิ่งกกเหลี่ยมกับอุ้มเสี่ยวน่ะย้านคัก บัดนี้ มื้อบัดนี้มันสิพ้อแต่วันศีลเด้พี่น้องวันศีลแปดค่ำ เจ็ดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำนี่สิพ้อเลย เพราะว่ายามฝนยามหนาว หน้าแล้ง พ้อเบิด มื้อนั้นยายดวนมาแต่นาเดะ ขี่ควายมากับอีพ่อขี่ควายนั่งทางหน้าอีพ่ออีพ่อเลานั่งหลังอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ควายตู้ควายเถิกตู้ มาฮอดกกเหลี่ยมนั่นล่ะ ตบดินใส่เดะ ตบดินใส่ตบตบตบห้าเทื่อ ควายตื่นเนาะจักจักดังแรงบ่แรงตบขี้ดินทรายแหม ควายตื่นพี่น้องเอ้ย ควายแล่นแล่น แล่นบ่มีหม้องอยู่ มันตื่นแหม จนมาฮอดสะพานพู้นเดะ จึงหยุด ควายจึงหยุด มาฮอดก็มาเว้าสู่อีแม่ฟัง มาฮอดบ้านก็พอดี สิเข้าทุ่มหนึ่งพอดี เว้าสู่อีแม่ฟังว่า ผีหลอกหลอกเพิ่นว่า ตบขี้ดินทรายใส่ข้อยเพิ่นว่า โอ้ย ยายดวนแฮ่งย้านคักบัดนี้ ยายดวนแฮ่งย้านคักโอ้ย ไปนายามใดล่ะกั้นสิ่วกั้นแหล่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปนายามใดเพราะว่า หม้องย่างไปก็กกเหลี่ยมก็อยู่หม้องเราตีนเราย่างไปนั่นล่ะเหยียบตรงเหง้ามันนั่นล่ะ บัดนี้ อั่น ซุมนาเลาะใกล้ใกล้นั่นเพิ่นนอนนาเพิ่นว่ากลางคืนมาโอ้ยเสียงกล่อมลูกเขาเจ้าว่า เสียงลูกไห้แล้วก็กล่อมแหม เจ้านอนอยู่เลาะนั่นแหมเขาเจ้าว่า เขาเจ้าจนได้ย้ายเถียงหนีไปไปปลูกหม้องอื่นแหม มันแต่กี้มันอยู่ใกล้กันเนาะ จนจนผู้ใดก็ย้านคันว่ากกคันว่าทางเส้นนี้กกเหลี่ยมแหม มันก็ทางเข้าในดงทางผ่านอีกเข้าไปบ้านหนึ่งน่ะแหม <coughs> ติดถนนเลย บางเทื่อนี่ คนเลาะ อั่น นา อั่น สายนาเดียวกันนั่นเขาเจ้าก็ว่าเห็น บางเทื่อก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ส้นสูงรองเท้าส้นสูงแหม ใส่กระโปรง อุ้มลูก อุ้มลูกน้อยแล้วก็ย่างแหม ย่างมาเขาเจ้าก็แล่นนำก้นเขาเจ้าสิถามว่า มาแต่ไสแหมคือมาค่ำมามืดแท้นั่นน่ะ เหลืออีกอยู่ประมาณสองเมตรสามเมตรจั่งซี้ก็ฮอด หายวับเข้าไปพี่น้อง หายวับเข้าไปในดอนนั่นล่ะ บัดนี้ ลางเที่ย อั่น คนผ่านมาจั่งซี้ ก็เห็น อั่น เอาดอกไม้เสียบหูจั่งซี้แหม ย่างอยู่เลาะนั่นล่ะ ย่างเป็นผู้สาวผู้หยังจั่งซี้แหม เขาเจ้าเห็นดู๋ดู๋แหม ก็หายวับเข้าไปในนั้นล่ะ บัดนี้พอดีเขาเจ้าเลยว่าแต่กี้มันมีรถไม้เนาะพี่น้อง รถ รถแก่ไม้ซุงลากซุงไม้แหมมา เอามาถิ้มไว้ข้างดอนนี่ล่ะหนทางแหม ทางดิน ดินทรายดิน แต่กี้มันเป็นดินทรายเนาะ เอาไปถิ้มไว้ดอนนั่นล่ะ ถิ้มไว้ข้างดอนนั่น ลางเที่ยก็เห็นนั่งอยู่ขอนไม้ ลางเที่ยก็เห็นเข้าในขอนไม้ ย่างมาเข้าแวบเข้าไปอยู่ขอนไม้ก็หายไปนั่นแหม เขาเจ้าเว้าเนาะ เจ้าเห็น แล้วมันก็เลยเป็นดอน เป็นดอน ดอนเป็นตาย้านน่ะแหม ดอนน่ะ นั่นล่ะ คนเห็น เห็นตลอด แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ มันก็จืดก็จางแล้วล่ะ เว้า เว้าเป็นใหม่เนาะ ซุมื้อนี้ก็ ก็บ่ค่อยมีดอก ว่าบ่ค่อยมี ก็สิมีแต่เจ้าที่เจ้าทานเท่านั้นล่ะ มันก็ยังยังอยู่เดะดอนนี่ บ่ บ่ทัน บ่ทันได้ บ่ทันได้ม้างออกเดะ สิบสองไร่ ที่ ที่ดอนนี่สิบสองไร่ เพราะว่ามันเป็นที่มูลที่มัง เป็นที่ อั่น พ่อเยอแม่เยอนั่นนะ บัดนี้เพิ่นก็ปัน แต่ว่าป้าเป็นผู้ได้ดอนนี้ เป็นผู้ได้ดอนนี้ บัดนี้ ก็ ก็ ก่อนสิจืดสิจางไปเนาะพี่น้องเนาะ มันมีกกโพธิ์เดะในดอนนี่ แต่กี้กกโพธิ์บัดนี้พ่อลุงเลานั่นเนาะ มันเป็นที่เลาเนาะ ปันกันแล้วเป็นที่เพิ่น เพิ่นไปตัดกกโพธิ์ออกเด้อพี่น้อง กกโพธิ์ใหญ่ เลาเลยปั๊มกกโพธิ์ออกอยู่ในดอนนี่ ก็ ก็บ่มีเดะบัดนี้ ก็เป็นเงียบไปเลย แต่เพิ่นปั๊มกกโพธิ์ถิ้มพู้นล่ะ จักมันสิไปอยู่ไสแหล้วแม่นบ่ล่ะ เพิ่นปั๊มถิ้มเลย กกโพธิ์บักใหญ่เด้อ เพิ่นปั๊มออกเลย นั่นล่ะ ก็เลยเป็นจืดเป็นจางไปแล้วก็ มันก็โดนปีมาเนาะ โอ้ ก็ยายดวนก็ได้สิบ ได้ห้าสิบหกปีแล้วเนาะ ก็เป็น ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ แต่ แต่ที่พ้อมานี่ แต่โดนแล้วเนาะ มันก็จืดก็จาง แต่ว่าก็ว่าจืดว่าจาง แต่ว่าก็ต้องมีเจ้าที่เจ้าฐานเด้ เพราะว่าน้องสาวคนอยู่บ้านนี่ล่ะ แต่กี้เดี๋ยวนี้มันเป็นดอนเห็ดป่ากกไข่เด้นี่ เห็ดกกไข่ออกยามฝนนี่โอ้ย หลาย น้องสาวไปเก็บเห็ดกกไข่ มันว่ามันไปแต่เดึกแต่ตีห้า เอาหม้อแบตไป มันว่ามันไปปีกายนี่เด้ อันที่เว้านี่เว้าใหม่เด้นี่ มันว่าเก็บเห็ดกกไข่ มันสิมีอยู่เจ็ดแปดดอก อันนี้มีแต่ดอกบานๆ ดอกงามๆ กำลังบาน มันว่าสิมันว่าสิเก็บเอา มันอยู่เหง้าเหง้าจิก เหง้าจิกมันสิเป็นซองขึ้นไปเนาะ เหง้าจิก โอ้ เหง้ายาง นี่ล่ะเหง้ายางต้นนี่ล่ะนี่ มันพายายดวนไปเบิ่ง มันสิเป็นซองขึ้นไป มันว่ากำลังสิยื้อไปเอาเห็ด มันว่าเสียงตอกขอนซ้อดังโป๊กโป๊กโป๊ก มันว่า มันก็เลยหยุด มันว่ามันหยุด มันบ่เอา มันเลยฟัง หยุดได้บัดเสียงตอกขอนซ้อก็หยุด บาดที่นี่ มันสิยื้อไปเอาอีกรอบสอง ตอกอีก โป๊กโป๊กโป๊ก ห้าเทื่อ มันก็หยุด มันก็เลยว่า มันก็เลยบ่เอา มันเลยหยุด มันถกมือขึ้นมา มันเลยว่าสิไปเอาอีกรอบสาม ตอกอีกพี่น้อง ตอกโป๊กโป๊กโป๊ก มันเลยว่าเสียงตอกอยู่ไส ยามมื้อเช้าตีห้าไผสิมาตอกค้อนตอก อันนี้อยู่อยู่ไสมันว่า มันเลยเงยหน้าขึ้นว่าค่อยเงยหน้า พู้นเสียงตอกเสียงปลายยางพู้น บ่มีหยังเดะบ่มีคน แต่ว่าเสียงตอก ตอก เสียงตอกก้องอยู่ทางปลายยาง ว้าย มันว่าข้อยบ่อยู่แล้วมันว่า ข้อยก็แล่นทนแล้วมันว่า จนมันกลางเว็นมันก็บ่กล้าไปเก็บเดะมันย้าน แต่ว่าอาจอาจสิเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นแพงเห็ดแม่นบ่บ่ขอเพิ่น หรือว่าเพิ่นซ่อมบ้านเพิ่น มันเป็นมันเป็นซองออกไปเนาะ หรือว่าเพิ่นซ่อมบ้านซ่อมหยังเพิ่นแม่นบ่เพิ่นตอกเพิ่นซ้อ นี่ล่ะเพิ่นว่า บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ มีจริงมีอีหลี ตำนาน ตำนานที่ว่าดอนผีแม่ลูกอ่อนนี่ก็ก็มีอีหลี แต่มันจืดก็จางไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าที่ว่าตอกตอกก้นซ้อนี่คือปีกายนี่ นี่ล่ะพี่น้อง อันก็เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะ ค่ะขอบคุณเด้อจ้าที่รับชมคลิป ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสิมีคลิปเด็ดๆมาบอกให้ฟังอีก สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ ติดตามยายดวนนี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ